เมื่อเรารันออกมาแล้วนะครับผลลัพธ์ก็จะได้มาเป็นในหน้านี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติบางคนรันออกมานะครับตัวนี้ตัวค่า phone number นะครับ มันก็จะถูกตั้งค่าเป็นตัว ID เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะมีคลัสเตอร์ที่จะแบ่งว่านะฮะ เห็นไหมลูกค้าแต่ละคนในแต่ละแถวเนี่ยถูกคัดแยกไปอยู่คลัสเตอร์หมายเลขอะไร ซึ่งก็มีทั้งหมดนะครับ 0 1 2 3 คือ 4 คลัสเตอร์ตามค่า K ที่ครูตั้งไว้ แต่ถ้าตรงนี้ของใครไม่มีนะครับ กลับมาดูตรงดีไซน์นะครับ เพราะการ default ของเครื่องอาจจะต่างกันนะครับ ตัวเมื่อกี้เขาเรียกว่า cluster attribute นั่นคือเพิ่มตัวช่อง cluster ให้สามารถที่จะแยกออกได้อย่างง่ายว่าคนไหนอยู่คลัสเตอร์ไหน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีติ๊กถูกข้อนี้ก็ให้กลับมาติ๊กถูกตัวนี้แล้วเซฟแล้วก็รันใหม่นะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะ พอรันใหม่ปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นตารางเหมือนกับครูตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็จะรู้ว่า อ๋อ เนี่ยนะครับ มันมีการแยกออกเป็นทั้งหมด 4 คลัสเตอร์ แต่ทั้งนี้ไอ้ค่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นค่าจริงนะครับ มันเป็นค่าที่ถูกเฉลี่ยมาแล้ว มันอ่านไม่รู้เรื่องอะนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้นะครับ นอกจากตัวค่าพวกนี้แล้วเราจะมาดูอะไรให้มันง่าย เรามาตรงนี้เลยครับ Cluster Model วิธีการอ่านค่าของมันก็คือ 1 คือตัว Cluster Model นะครับ อันนี้จะจัดคลัสเตอร์ของตัวแปรในของข้อมูลทั้งหมดไม่ใช่ตัวแปรออกเป็นทั้งหมด 4 กลุ่ม ตัวนี้มี 41 คนใช่ไหมครับ ก็แบ่งออกมาเป็นแต่ละกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่มมี item ที่ต่างกัน ซึ่งถ้าเรามาดูตรงเนี่ยนะครับโฟลเดอร์เนี่ยเขาก็จะแยกมาเลยว่าใครเนี่ยนะครับแยกตามตัวเบอร์โทรศัพท์ตัว ID ว่าใครอยู่กลุ่มไหนนะครับ ส่วนกราฟตัวนี้ก็จะบอกว่ากลุ่มไหนมากกลุ่มไหนน้อย อย่างเช่นกลุ่มเบอร์0เนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับมีอยู่แค่ 6 คนนะ 14.63% นะครับ กลุ่ม1เนี่ยก็อาจจะเยอะหน่อย 31% มีอยู่ 13 คนนะครับส่วนตารางนี้เราเรียกว่าตาราง centroid จะจำที่เราเรียนกันได้ไหมครับ ตัว centroid นั่นก็คือว่าก็จะบอกว่าแต่ละ attribute นั้นนะครับ และแต่ในแต่ละ cluster นั้นจุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหน เช่นถ้าจุดกึ่งกลาง year of experience ตัวนี้นะครับ ก็คือมีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วกี่ปีนะครับ ในคลัสเตอร์ที่ 1 ก็คือลบ 0.791 นี่คือกึ่งกลางของมัน แต่ถ้าคลัสเตอร์ที่ 2 ก็จะ 1.001 อย่างนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ปีจริงๆนะครับจะเน้นคำนี้นะ เพราะมันเป็นติดลบไม่ได้ มันเป็นค่าเฉลี่ยมาแล้ว เราอ่านยังอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องไปจัดการแปลงข้อมูลกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน แต่อันนี้เป็นค่าของมันนะครับ คราวนี้เราต้องมาดูตัวที่สำคัญนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวเรียกว่า plot plot จะเป็นตัวบอกว่าเราจะตีความข้อมูลอย่างไรนะฮะเนี่ยโดยมีทั้งหมดเห็นไหมครับ 4 attribute ให้เราแล้วก็ดูเรื่องของความสูงต่ำนะครับ เราก็มาดูเลยและดูความเชื่อมโยงของมัน เราก็จะอ่านได้ง่าย อย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้ว่า แต่ละกลุ่มนะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีกลุ่ม 0 1 2 3 แยกกัน กลุ่ม 0 ก็สีน้ำเงิน กลุ่ม 3 ก็สีแดง แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มไหนมีทัศนคติต่อรถ 7 ที่นั่งรถ PPV เนี่ยมากที่สุดนะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มสีแดงนะครับรองลงมาคือกลุ่มสีเขียว ส่วนทัศนคติน้อยๆ ก็จะเป็นกลุ่มนะครับสีเขียวอ่อนแล้วก็กลุ่มสีฟ้า ตัวนี้เราก็สมมติเราขายรถ PPV เราก็โอเคอาจจะตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็มาดู 2 กลุ่มนี้ว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีลักษณะอย่างไรก็คือ 1อ๋อเห็นได้ชัดว่าเนี่ยครับมีจำนวนคนในบ้านเยอะก็เลยชอบรถ 7 ที่นั่ง หรือระดับกลางๆรวมถึง 2 กลุ่มนี้เป็นยังไงนะครับ กลุ่มแรกถ้าจำนวนคนในบ้านเยอะเนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์ในการขับรถปานกลางถึงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกๆดังนั้นถ้าเราจะขายเราอาจจะขายคนที่เน้นความปลอดภัยนะครับ มีจำนวนคนในบ้านเยอะเขาก็แต่ว่ายังไม่ได้ขับรถมานานมาก ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมั่นใจในการขับรถมากก็เลยจะเลือกรถที่ปลอดภัยรถ 7 ที่นั่งกลุ่มนี้กลุ่มที่ 2 ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่นะครับมีทัศนคติกลางถึงค่อนข้างสูงนะครับขับรถก็ขับมาได้สักพักหนึ่งจำนวนคนในบ้านก็กลางๆกลุ่มนี้ก็จะกลางๆทั้งหมดแต่ว่ากลุ่มนี้อาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับงั้นซื้อรถใหญ่ๆไว้ก่อนประมาณนี้เนาะนะครับแต่ถ้ากลุ่มที่นะครับขับรถมานานมากแล้วนะครับและจำนวนคนในบ้านมีน้อยมากเขาก็จะไม่สนใจอาจจะไปซื้อรถสปอร์ตเพราะว่ามั่นใจในการขับรถตัวเองแล้วแล้วก็ต้องนั่งคนเดียว2คนจะซื้อทำไมรถ7ที่นั่งประมาณนี้นี่ก็คือวิธีการลองอ่านตีความค่าคร่าวๆจากกราฟนะครับ